สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ SC Library นะครับผมคลังความรู้ของ Shadow Chaser นะครับ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของ Autocast นะครับ ก่อนอื่นเลย Shadow Chaser สาย autospell เนี่ยที่เรารู้จักกันเนี่ยครับ จริงๆแล้วมันคือการ Autocast ครับ เพราะว่า autospell เนี่ยมันเป็นของอ่า Sage เขาครับผมอ่ะส่วน Autocast ต่างกันยังไงนั้น เดี๋ยวอธิบายให้ครับ ขั้นแรกเนี่ยตัวการ Autocast เนี่ยครับมันคือการร่าย skill โดยที่เราไม่ต้องมีระยะเวลาร่าย ไม่ต้องเสีย เอช พี แล้วก็ไม่ต้องเสีย Catalyst ซึ่ง Catalyst นี่คือพวกของที่ต้องใช้ในการร่ายครับ อย่างเช่น Blue Gem ลูกบอลเซนอะไรพวกนี้ครับ ต่อมาครับ การร่าย autocast เนี่ย เราเนี่ยยังต้องเสีย delay ให้มันอยู่เพราะเราเพิ่งร่าย skill นี้ไปอ่ะแต่เราร่ายได้รัวๆไงร่ายด้วยการ auto attack ทีนี้การร่าย skill นะครับไม่ขัดการโจมตี ยกเว้น skill อย่าง Sonic Bow ที่ตัวผู้เล่นเนี่ยจะหยุดโจมตีอัตโนมัติเองอ่ะพอหมดเรื่อง Autocast ว่าคืออะไรไปแล้ว เราจะมาดูว่าวิธีการดูครับว่า skill เนี่ยที่เราใช้ได้เนี่ยมันเป็นยังไงวิธีการดูเนี่ยครับให้ดู skill ที่เราร่ายครับว่าเป็น skill อะไร และที่เลเวลอะไรครับ อย่างเช่นในตัวอย่างนี้ครับเป็นหมวกกล่องนะครับ กับแหวนไฟนะครับผมอ่ะหมวกกล่องเนี่ยร่าย fully ที่เลเวลสามส่วนที่แหวนไฟเนี่ยร่าย fully ที่เลเวลหนึ่ง autospell เนี่ยถ้าหาก skill ซ้ำกันแบบนี้ครับเขาจะร่ายที่ skill level สูงกว่าครับก็คือ fully level สามหมวกกล่องครับ เงื่อนไขในการติดคืออะไร คือการตี physical เท่านั้นครับผมอ่ะตีกายภาพเท่านั้นนะ ซึ่งในนี้หมายความว่าถ้าใช้ธนูก็ติดได้ครับอ่ะมันไม่ได้กำหนดว่า melee นะ ถ้าหากว่าอ่าใช้กล่องหมวกกล่องเนี่ย อัตราการติดก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แปลว่าถ้าหากว่าใส่แหวนไฟคู่กับหมวกกล่องเนี่ย มันจะทำงานที่ fully level สาม เท่านั้นครับ ที่อัตราการติด ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ทีนี้ skill อย่าง Double Attack มันเป็นยังไง Double Attack เนี่ย มันไม่ใช่ autospell ซะทีเดียว มันเป็น stance ครับผม ที่เมื่ออัพ skill แล้วมันจะมีอัตราการออก เวลาเราตี double เนี่ย ตีแบบสอง สองครั้งขึ้นมาเนี่ย อ่ะ เราไม่ได้ไล่ เราไม่ได้มี skill ตัวละครขึ้นว่า double attack ใช่ไหมอ่ะ นั่นเหมือนกันแหละครับ มันคือ stance เฉยๆครับ เช่นเดียวกับ autospell ของ Sage กับ Shadow Spell ของ Shadow Chaser ครับ stance เนี่ย มันเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งที่ตัวละครเราเนี่ย จะได้ทำเอฟเฟกต์นั้นๆครับ อย่างเช่นถ้าเป็น Double Attack เนี่ยมันก็ถาวรไง แต่ถ้าเป็น Shadow Spell เนี่ยเขาบอกว่าเมื่อร่าย Shadow Spell ไว้ ในระยะเวลาที่กำหนดเนี่ยก็คือ สามร้อย วิเนี่ยที่เลเวลสิบนะ สามร้อย วินาทีเนี้ยเราจะสามารถ autospell skill ที่เราจำมาได้อ่าด้วย Intimidate หรือว่า Reproduce ครับ โดยเงื่อนไขในการติดเนี่ยคือ Melee Attacking เท่านั้น ในตอนนี้นะ ถ้าแผนอนาคตไม่แน่ใจอ่ะตอนนี้เขาบอกว่า Melee Attacking ตีระยะใกล้เท่านั้นครับ แล้วต้องตีให้สำเร็จด้วยอ่ะนี่คือเงื่อนไขนะ ต่อมาอัตราการออกขึ้นอยู่กับ skill level ครับ ซึ่งถ้าที่เลเวลสิบเนี่ยคือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ร่าย skill level ห้า แต่ว่า skill Shadow Spell นะครับ มันเป็น stance เพราะฉะนั้นสมมุติเราใช้อ่าเราใช้ Meteor มาร่ายใน stance นี้ ก็จะคือมันมีโอกาสร่าย Meteor สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทุกฮิตที่ตี แต่ถ้าหากเรามี autocast ที่อาวุธ อย่างเช่นการ์ด Bloody Knight อ่าอยู่ที่อาวุธเป็น Meteor level หนึ่งอัตราการออกเนี่ยจะแยกกัน เพราะว่า skill มันซ้ำกันก็จริง แต่ว่าอันนึงเป็น autocast อันนึงเป็น stance มันก็จะแยกกันครับอ่าเพราะฉะนั้นมันจะใช้ skill Shadow Spell เนี่ยจะใช้ combo กับดาบสามสีได้ก็คือ ถ้าหากว่าเรามีดาบสามสี อัตราการออกไฟไอโคโบมันน้อยไปที่ดาบ เราก็ใช้ stance Shadow Spell เนี่ยร่ายโคโบที่เลเวลหนึ่งที่อัตราการออก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์อ่ะโคโบเลเวลหนึ่งก็จะออกรัวมากๆเลย ในขณะที่ดาบดาบสามสีก็จะทำงานตามขั้นตอนของมันครับ ก็ autospell Shadow Spell เนี่ย autocast เนี่ยก็จะมีประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่รับฟังครับ ครับ ก็คือ autocast ก็จะมีพื้นฐานในการใช้งานเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ